เออ คันเจ้าสิเฮ็ดข้อยก็สิบอก
สรุปมันงานอีหยังแล้วเฮ็ดแนวใดล่ะเฮ้ย
ใสๆให้ข้อยเบิ่งแหน่ นี่เด้นี่เด้พี่อ้ายขี้แมงวันอยู่งอนต่อพี่อ้ายน่ะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เด้นะสาว เว้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังล่ะนะสาว
พี่อ้ายพี่อ้ายพี่อ้ายช่วยข่อยแหน่อีหอยสิไต่เขาต้องสิงข่อยอีกแล้ว
เฮ้ยมาขานทีเด้ ขานไปหน้าขานลูกก้า เมียก็ใส่ใส่ใส่ มันบ่มีงานที่สำบายกว่านี้บ่
ไอ้อามข่อยบอกให้เจ้ามาหยอด อี เอ็ม ผัก แล้วก็ให้เจ้าเมื่อหน้าไปดกกาเจ้าบ่ทันได้เมื่ออีกบ่
เฮ้ย ข่อยก็เมื่อยเป็นคือกันตัวเจ้าใส่ข่อยอยู่เบิดมือเบิดเว้น
โอ้ยเฮ้ย เมื่อยก็อดเอาตัว มันเป็นอาชีพของเฮา เฮาเป็นชาวไร่ชาวนาเมื่อยปานใดเฮาก็ต้องเฮ็ด
มันบ่มีงานหยังที่สำบายกว่านี้เลยบ่เฮ้ย แบบนอนอยู่ซื่อๆก็ได้เงินน่ะแหม
งานที่สำบาย นอนอยู่ซื่อๆล่ะก็ได้เงิน อ๋อ มันก็พอมีอยู่ซั่นล่ะเฮ้ย
งานหยังล่ะเฮ้ย
เจ้าอยากฮู้อีหลีบ่เฮ้ย ถ้าแม่นเจ้าอยากฮู้ข้อยสิแนะนำ
ก็อยากฮู้นั่นตัวเนาะนอนอยู่ซื่อๆก็ได้เงิน
ถ้าข้อยบอกไป โตเจ้าสิเฮ็ดอีหลีอยู่บ่ล่ะ
ก็สิเฮ็ดตัวเฮ้ย ของมันได้เงินง่ายแหม
เออ คันเจ้าสิเฮ็ดข้อยก็สิบอก
สรุปมันงานอีหยังแล้วเฮ็ดแนวใดล่ะเฮ้ย
โอ้ย ก็งานศพนั่นเด้เฮ้ย นอนอยู่ซื่อๆก็มีคนเอาเงินมาให้
เฮ้ยโอ้ยข่อยยังบ่ทันได้ตายเจ้าคือสิจัดงานศพให้ข่อยไวแท้
แน่ เจ้าหากว่า เจ้าอยากได้งานที่นอนซื่อๆก็ได้เงินเนาะ แต่ว่าเจ้าสิบ่ได้ใช้เงินเท่านั้นละ
เฮ้ยโอ้ยเจ้าก็สร้างว่าเนาะเฮ้ยเนาะข่อยบ่ได้อยากสบายแนวนั้น
มันบ่มีงานอีหยังที่เฮานอนอยู่ซื่อๆแล้วได้เงินหรอกเฮ้ย เจ้าฟ้าวเมื่อหน้าไปหาดกกาพุ่นไป แนวมันสิได้กินได้อยากนั่น
โอ้ยเฮ้ยเจ้าให้ข่อยโลกกาอยู่ผู้เดียวเป็นอาทิตย์แล้วเด้ข่อยเฮ็ดผู้เดียวข่อยก็เมื่อยโอ้ยไผมาซอยข่อยเลย
โอ้ เจ้าดกกาผู้เดียวบ่ คันว่าสั่นเอาแนวนี้ แพ้เอ้ยแพ้มานี่แพ้
แม่นหยังเลยเอ้ยฝน
มานี่เบิ่งล่ะมานี่
จ้าจ้าไอ้ฝน เป็นหยังละเอ้ยฝน เอิ้นแพรเฮ็ดหยัง
เอื้อยว่าสิใส่ตัวนั้นไปดกกาซอยพี่อ้ายตัวแน่เราดกผู้เดียวมาเป็นอาทิตย์แล้วเราเมื่อย
มื้อนี้มันร้อนแหมเอื้อยฝน เอื้อยฝนคือบ่ไปเอง แพรขี้คร้าน
คันให้เอื้อยไปเองแพ้สิไปลากเขาไปสีอยู่โรงสีแทนเอื้อยอยู่บ่ล่ะ
บ่แหล้วเอื้อยฝน มันหนัก แพรคือสิลากไหว
ถ้าย่านหนักก็ไปลกกาซอยพี่อ้าย
อะอะก็ได้ซั้นนะ
ไปข้าสันน้ำอ้ายมา ข้าสันน่ะสาวข่อยสิลกทรงพี่เด้อเจ้าไปลกทรงพุ่นเด้อ
ได้ได้จ้ะพี่อ้าย เดี๋ยวแพรสิไปลกท่งพุ่นเด้อจ้ะ
บ้าน่าสาวเพ้อแป๊บเดียวเราใหญ่เป็นสาวแล้วตัวนี่เราก็เบิ่งตะออตะแอะเนาะ เฮ้ย หนีไปหาโลกาดีกว่า
เฮ้ย พี่อ้ายเลาหลกกาอยู่ฝั่งพู้น คือสิได้หลายมัดแล้วล่ะ แดดก็แดด ร้อนก็ร้อน หนีไปนอนวันดีกว่า
โอ้ย น้าสาว เราเสียไปไสวะ คือบ่เห็นเราโลกาเลย มันบ่แม่นแล้วเด้นี่ ต้องย่างไปเบิ่งเราก่อนนะ โอ้ย นึกว่าเสียไปใส่ ที่แท้มาหาหลีนอนอยู่นี่นี่เอง อู้ ปาด อลังการงานสร้าง บ่แม่นธรรมดาเลยตัวน่ะสาวนี่ น่ะสาว เจ้าว่าหาหลีนอนอิหยังอยู่นี่ข่อยโลกาเมื่อยแทบตาย
อุ๊ย พี่อ้าย ข้อยเมื่อย ข้อยก็เลยมานอนพักแป๊บเดียว
สิมาพักอิหยังน่ะสาว ฝ่าไปโลกซอยกันมันสิค่ำแล้วข่อยสิพาเจ้าเมื่อ
จ้าจ้าพี่อ้าย ข้อยสิไปเดี๋ยวนี้ละจ้า เสร็จโจร
เอ้าน่ะสาว เสียอีกแหละ สงสัยรีบไปหานอนเว้นได้นี่ เบิ้ง โอ้ ปาด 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 โอ้ เกิดมาบ่เคยพบเคยพ้อมันคือโพดโพบักโม่บักแตงแท้ บ่ได้แบบนี้ปล่อยผ่านบ่ได้ ต้องจัดการ นี่เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเบิ่ง ฮึได้ของแล้วน้าสาวเสร็จข่อยแท้ น้าสาวน้าสาว ตื่นตื่นน้าสาวตื่นแม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
แม่นหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าเฝ้าตื่นแม่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องใหญ่อิหยังล่ะพี่อ้าย
เกิดเรื่องใหญ่นั่นแล้วเจ้าน้องของเจ้าแนวใดเจ้าจงบ่ฮู้เมื่อ
บ่ฮู้มือเรื่องหยังล่ะพี่อ้าย
โอ้ยก็นี่เด้นี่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 บ่เห็นสมบ่
อุ๊ย หอยมาแต่ไสล่ะพี่อ้ายบักหลายหนึ่ง
ก็เจ้านอนบ่ฮู้เมื่อจักเทื่อบอกหอยมันไตเข้าตรงสินเจ้าเบิดแล้วนี่เจ้าบ่เห็นสมบ่
เอ้าแม่นอีหลีบ่พี่อ้าย เป็นหยังอีหอยคือไต่เข้าตรงสินข้อยแบบนี้
ห่วยมันบ่แม่นแนวเด้บอกหอยไตเข้าตรงสินแบบนี้มันเป็นลางร้ายเด้นะสาว
อุ๊ย มันคือเป็นแนวนี้ล่ะพี่อ้าย ข้อยคือย้านแท้ มันมีทางแก้บ่พี่อ้าย
ก็มีทางอยู่ซั่นแหล้วแต่ว่ามันบ่แม่นแนว และอีกอย่างหนึ่งคนที่สิเฮ็ดแบบนี้ได้มันต้องมีคุณสมบัติบางอย่าง
คุณสมบัติอิหยังล่ะพี่อ้าย
เจ้าต้องไปนำหาผู้ชายอายุราวๆสามสิบปีมีเขี้ยแมงวันอยู่งอนต่อเขาจังสิมาแก้เคล็ดให้เจ้าได้
เอ๊ อายุราวๆสามสิบปี มีขี้แมงวันอยู่ง่อนต่อ คือข้อยเคยเห็นคนในครอบครัวเรานี่ล่ะพี่อ้าย อ๋อ ก็เจ้านั่นเด้พี่อ้าย
หือ
ไสๆข้อยเบิ่งแหน่ นี่เด้ นี่เด้พี่อ้าย ขี้แมงวันอยู่ง่อนต่อพี่อ้ายน่ะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เด้นะสาว
เอ้าสิบ่ได้จั่งใดล่ะพี่อ้าย ผู้ใดสิช่วยข้อย
ข่อยช่วยเจ้าบ่ได้ดอกมันบ่แม่นแนวข่อยเป็นพี่อ้ายเจ้าข่อยบ่กล้าเฮ็ดดอก
ช่วยข้อยแหน่เด้อพี่อ้าย ข้อยย้านมันเป็นลางบ่ดี ข้อยย้าน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ดอกนะสาวข่อยช่วยเจ้าบ่ได้คันข่อยช่วยเจ้าเจ้าสิไปเว้าจังซั่นจังซี้เจ้าแฮ่งเป็นคนปากเป็นอยู่
ข้อยสิบ่บอกไผดอกพี่อ้าย ข้อยสัญญา ข้อยสิบ่ปากเป็น ช่วยข้อยแหน่เด้อ เด้อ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 พี่อ้าย
เจ้าสัญญานะคันข่อยช่วยเจ้าแล้วเจ้าสิบ่บอกแม่บอกเอื้อยเจ้า
ได้ได้ได้พี่อ้าย ข้อยสัญญาเลยข้อยสิบ่บอกไผ
เอาคันสัญญาเป็นมันเป็นหมอแล้วก็นำข่อยมาข่อยสิแก้เคล็ดให้ เอาเจ้าไปถาคอยอยู่เทิงเถียงก่อนนะสาวเดี๋ยวคอยไปเตรียมของบางอย่าง
จ้ะพี่อ้าย
ฮ่าเข้าแผนกูแล้ว
เป็นจังไดล่ะพี่อ้ายหอยมันออกไปแล้วบ่หอยมันออกไปแล้วบ่
ใกล้สิออกเบิดแล้วนะสาวใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยสวงสวง
พี่อ้าย เจ้าแน่ใจนะ ว่าเจ้าเอาหอยออกเบิดแล้วลางร้ายข้อยสิหายไป
แมนหายเบิดเลยที่สำคัญอย่าไปบอกไผมันสิเสียเคล็ด
อ่าอ่าข้อยเชื่อเจ้าซั้นนะ
เอาก็สั่นข่อยสิไปโลกาต่อก็เด้อนะสาวมันสิบ่แล้ว
บักหอย มันมาไต่เข้าต่งสินยามใดวะ
เฮ้อนะสาว เว้ยเจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังล่ะนะสาว
พี่อ้าย พี่อ้าย พี่อ้ายซอยข่อยแหน่ อีหอยสิไต่เข้าต่งสินข่อยอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้าน้าสาวบอกหอยมันคือประกองอยู่จังสี่คือจังข่อยเอาออกให้เจ้าเบิดแล้ว
ก็มันมาไต่เข้าต่งสินข่อยใหม่นี่ติพี่อ้าย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันมาไต่เจ้าไหม
แม่นแม่นพี่อ้าย เที่ยวนี้มันมาเป็นปุ่มเลย ป่ะพี่อ้าย ไปเอาออกให้ข่อยอีกแหน่พี่อ้าย ข่อยย้านมันเป็นลางร้ายอีก
เฮ้ยมันสิไหวบ่นะสาว
บ่ไหวก็ต้องไหวล่ะพี่อ้าย ป่ะไปเอาออกให้ข่อยแหน่ข่อยย้าน ป่ะ
โอ้ยมันสิไหวบ่นะสาว
เอาไหวพี่อ้ายมาเร็วๆ พี่อ้าย เมื่อกี้พี่อ้ายคือแก้เคล็ดให้ข่อยเร็วแท้ ข่อยว่ามันบ่แม่นเดะเนี่ย
พี่อ้ายก็ว่าพี่อ้ายเฮ็ดถูกอยู่เด้ล่ะ
มันบ่แม่นเดะพี่อ้าย มันเร็วกว่ารอบแรกเดะ ป่ะไปเฮ็ดให้ข่อยใหม่มาเร็วเร็วมา
อีกแล้วบ่โอ้
มา
บ่ไหวแล้ว
โอ๊ยมาโลดมามา
ข่อยเมื่อยข่อยเมื่อยอย่าอย่านะสาวอย่าข่อยว่าบ่ข่อยมันเบิดแล้วล่ะนะสาว
ยังบ่เบิดพี่อ้าย มันคาอยู่นี่บ่เห็นซั้นบ่ ฮะจั่งซี้นะแหมเขาจั่งเอิ้นว่าออกเบิด เฮ้ย ส่วง
โอ้ย โอ้ยกูมาหนาซี่พ่วงให้กระลอกเลย